คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมตามต่อหวยขวัญใจ รวยไวครับเลข ขวัญใจ รวยไวงวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามไปดูครับขวัญใจ รวยไวให้เลขอะไรมากันบ้างเอ่ย นี่ครับมาแบบแคบๆมาแบบเน้นๆครับขวัญใจ รวยไวจะให้เลขชุดวิ่งวิ่งมานะครับเป็นเลขวิ่งโดดๆเลขเจ็ดครับแล้วก็ชุดสองตัวได้แก่สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปดครับ แล้วก็จะมีเลขในตารางนะครับได้แก่เด่นตรงกลางนี้เป็นเลขเจ็ดข้างบนเป็นเลขสามข้างล่างเป็นเลขแปดข้างซ้ายมือเป็นเลขหนึ่งแล้วก็ขวามือเป็นเลขสองครับขวัญใจ รวยไวก็นำเลขสองมาอยู่ในหลักสิบชุดสองตัวแล้วก็นำเลขเจ็ดมาอยู่ในหลักสิบชุดสองตัวแล้วเลขหนึ่งขวัญใจ รวยไวนำมาเป็นหลักหน่วยเลขสามก็เป็นหลักหน่วยเลขสองก็เป็นหลักหน่วยเลขแปดก็เป็นหลักหน่วยครับแต่ขวัญใจ รวยไวให้เน้นๆที่เลขเจ็ดครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชุดสองตัวนี้ท่านผู้ชมก็จัดวางบนลงล่างกันได้กลับหน้ากลับหลังก็ยิ่งดีนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมีโชคมีชัยกับขวัญใจ รวยไวงวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขกายสุขใจมีสุขภาพกายที่แข็งแรงมีสุขภาพใจที่เบิกบานมีความโชคดีมีชัยทุกๆวันทุกๆท่านครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ